ท่อกองกล่องของแต่งจากศูนย์มาเลยนะครับ พุ่งเดียว โคตรมันน่ะร้านบิ๊กไบค์มี108ล้านแต่ร้านARM UTCC อาจจะเป็นร้านที่99ก็ได้ <laughs> ช่วงนี้ดูแลมโบ้จนติด <laughs> สวัสดีครับพบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมวันนี้ทางร้านขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Ducati Monster 795 DP ABS ปี 2013 DP แตกต่างจากธรรมดาไงรู้ไหมไอ้795 มีตั้งแต่ตัวปี 2012 ที่ไม่มี ABS นะอันนี้ มี ABS และเป็น DP ตัวพิเศษท่อกองกล่องของแต่งจากศูนย์มาเลยนะครับเป็นท่อเทอร์มิแล้วก็กล่องไฟแล้วก็กรองแต่งโอ้โหบอกเลยว่าแรงตั้งแต่กำเนิดแล้วคันนี้เป็น ABS ด้วยมาดูกันเลยครับของแต่งคันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าหวานช่ำอะหวานช่ำอะนี่ บังไมคาร์บอนคาร์บอนเลยนะคาร์บอนทั้งคันนี่เริ่มมาเลยนี่ผมอธิบายคาร์บอนทั้งคันนี่1 2 3โอ้โหไล่ซะตลกเลย <laughs> บังไมไฟบังโคลนหน้าแล้วนี่ก็เป็นบูชธรรมดาต่อมาก็เป็นกระจกกั้นเบรกกั้นคลัตช์ RZM บังกองเครื่องเงี้ยคาร์บอนหมดเลยบอกเลยว่าหวานฉ่ำอันนี้เป็นตูดมดคาร์บอนเหมือนกันท่อเทอร์มิแท้เมมโบนี้อยู่ครบเลยนะไม่ได้โดนดัดแปลงเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอะไรทั้งนั้นดูฝั่งนี้บ้างถือว่าใช้ได้นี่ใช้ไม่ได้อย่างเดียวเลยนะใครซื้อไปฝากแกะออกด้วย <laughs> ลืมบอกให้น้องแกะ <laughs> นี่ท่อเทอร์มินะแต่สติกเกอร์เขาไออาขามาได้ไงครับเนี่ยลอยเลยไม่มีนะครับรถสวยเลยบอกแล้วว่าคาร์บอนทั้งจุดทุกจุดจริงๆดูบังโซ่กันดงกันเดดคันนี้ทะเบียนโอนนะครับภาษีไม่ขาดนะฮะ service ใหญ่เรียบร้อยวาล์วเวิลเรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่ดูเลขไมล์กันเลยการสังเกต DP นี่ว่าเป็น Ducati รุ่นอะไรเขาจะแจ้งหน้าไมล์เลยนี่ Monster 795 DP ไมล์ 28,000 service ใหญ่เรียบร้อยมาฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะเดี๋ยวรอให้เขากวาดกวดอะไรเรียบร้อย พุ่งเดียว แล้วดูเสียงท่อแท้เขาบอกฟังเสียง โอ้โหโคตรมันน่ะจันพาบอกพี่อย่าเพิ่งหูผมใส่หูฟังเถอะ <laughs> มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม สูงต่ำฮะตับไฟ นี่ ซ้ายขวาแต่ ไง ซ้ายขวา ไฟเบรกเป็นไงครับ โอเค โคตรมันเลยว่ะฟังเสียงอีกรอบ ชอบ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ชอบแต่ช่างภาพไม่ชอบบอกพี่โอ้โหผม สำหรับเจ้า Ducati Monster 795 DP ปี 2013 ABS คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 119,000 บาท เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC ยินดีรับสาย หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้ รถอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์นะฮะ ที่เขาไม่เล่นกัน เรามีหมดและที่เขาเล่นกัน <laughs> เราก็มีสรุปเรามีทุกรุ่น ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยครับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใหญ่พ่อค้ารูปหล่อฟันหล่อ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ